แม้ว่าผู้บริหารของ Ford ออสเตรเลียได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันก่อน ว่า Ford จะทำการเปิดตัว All-New Ranger Generation ใหม่ ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ก่อนที่จะเริ่มจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสอง แต่จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของผู้บริหาร Ford ประเทศไทย การเปิดตัว Ranger โฉมใหม่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยในปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้ผู้ที่รอจะเป็นเจ้าของรถกระบะรุ่นนี้ต้องรอนานขึ้นไปอีก นอกจากนั้นผู้บริหารของ Ford ยังยืนยันอีกว่า การทำตลาดรถยนต์นั่งและรถยนต์ไฟฟ้ายังอยู่ในแผนการดำเนินงาน ซึ่งบริษัทมีความพร้อมที่จะทำตลาดได้ในทันที หากมีการตัดสินใจจำหน่าย ในเมืองไทย Ford Ranger มียอดขายเป็นอันดับ สาม อยู่ในปัจจุบัน และมีสัดส่วนการขายเพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเดิม หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Ford ได้วางเป้าหมายการขายของปีนี้ด้วยการรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดให้ได้ราว แปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นช่วงปลายของเจเนอเรชันปัจจุบัน แต่หากมีการเปิดตัว All-New Ranger ไปแล้ว ทาง Ford เชื่อว่ารถกระบะรุ่นใหม่นี้จะสามารถสร้างยอดขายได้แบบก้าวกระโดด ในการทำตลาดรถยนต์นั่ง Ford ยังเดินหน้าจำหน่ายรถสปอร์ตยอดนิยมอย่าง Mustang ดังเดิม แม้ว่าเจเนอเรชันปัจจุบันเตรียมหยุดสายการผลิตเพื่อต้อนรับเจเนอเรชันใหม่ก็ตาม ซึ่ง Ford ประเทศไทย ยังยืนยันที่จะจำหน่าย Mustang โฉมใหม่ต่อไป อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ การยืนยันความพร้อมในการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งในปัจจุบัน Ford มีทั้ง Mustang Mach-E รถ เอส ยู วี ไฟฟ้า และ F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning รถกระบะปิกอัพไฟฟ้าที่เพิ่งเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาไปได้ไม่นาน ซึ่งพร้อมทำตลาดได้ในทันที หากประเทศไทยมีความพร้อมทั้งโครงสร้างพื้นฐานและตลาดยอมรับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย หากมีการจำหน่าย Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ในเมืองไทยขึ้นมาจริงๆ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะมีการทำตลาดรถกระบะขนาดใหญ่ ที่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของมิติตัวถังที่ใหญ่เกินมาตรฐานอยู่มาก ทั้งในเรื่องการขับขี่บนท้องถนน หรือในซอยเล็กๆ หรือแม้แต่การจอดในสถานที่สาธารณะต่างๆ แต่เรื่องของการผลิตและราคาจำหน่ายก็เป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะต้องบริหารจัดการให้มีความเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ ส่วนในเรื่องของการยอมรับของตลาด เชื่อว่าคนไทยให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย อย่างไรก็ตาม ด้วยการที่ Ford มีแผนในการผลิต Ranger พี เอช อี วี และอาจจะมีการผลิตเวอร์ชันไฟฟ้าออกมาจำหน่ายในอนาคต ถึงตอนนั้นก็อาจจะไม่มีความจำเป็นในการทำตลาด Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ที่นี่ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเหตุผลหนึ่งของ Ford ในการทำตลาดรถยนต์บางรุ่น ก็คือการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสินค้าในไลน์อัพโดยรวม เช่นเดียวกันกับที่เคยเปิดตัว Ranger Raptor ด้วยราคาที่สูงไปแล้ว ซึ่ง Ford มองว่า กลยุทธ์นี้คุ้มค่าในการลงทุน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ